กระทบแม่ค้ายังไงบ้าง
เคอร์ฟิว มันก็ไม่กระทบนะ เพราะว่าเหมือนพอเราออกมาก็ประมาณสี่โมง
อืมฮึ
ถ้าเกิดว่าประมาณประมาณสามโมงแบบนี้คือเขาต้องขอไงเหมือนเหมือน
อ่าขอขออนุญาต
ที่เหมือนทอดปาท่องโก๋แบบนี้คือขออนุญาตที่อำเภอเขาก็ออกได้แล้วทีนี้มันมีลายไทม์ไลน์ของมัน
อ่า ครับ
เพราะว่าเขารู้ว่าใครเป็นใครไงพี่
อ๋อครับผมไม่ไม่มีปัญหาไม่กระทบอะไรนะ
มันก็จะเป็นประมาณ มัน
กระทบนิดหน่อย
มันก็กระทบนิดหน่อยคือกระทบนี่มันกระทบอยู่แล้ว
โอ้ไม่หน่อยเลยเยอะเลย
เพราะว่าเพราะว่าคนคนไม่มีไงมันไม่มีคน
อื
แต่ถ้าถามว่าเคอร์ฟิวกระทบไหมมันไม่กระทบ
ม อืม
เพราะว่าเหมือนพวก
กระทบได้ไงเราขายร้านตั้งแต่
ใช่ เพราะว่าพวกพวกที่ว่าเขาขายเช้าน่ะ คือถ้าใครออกมาเช้าตีสามอันนี้เขาก็ไปขอที่อำเภอเขาก็จะ fix เป็นคนเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า
อืมอื
เราขายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราต้องบือกตำแหน่งอะไรประมาณนั้น
ม อ ม อื
แต่ถ้าเรื่องอื่นก็คือมัน
ม ไม่มีอะไรเนาะ
นะอืม
แต่ว่าเราอะได้น้อยอะเดี๋ยวนี้จากที่ว่าเคยได้เยอะๆใช่ไหมล่ะ
จากที่ว่าคนอื่นเขาเขาไม่ได้เลยอ่ะพี่
แต่คนอ่ะหาเช้ากินข้ามหากินอะไรอ่ะอยาก
อืม อืม
อยากเป็นนายกอ่ะ
เดี๋ยวเป็นนายกได้
ได้ไหมอ่ะ เป็นนายกแล้วก็คือจะช่วยทุกอย่างเลยอ่ะ
ได้
เราเน้นคนที่ไม่มีจะกินก่อนอ่ะใช่ป่ะเออไม่ต้องไปหืม พออ่านแล้วขัดใจอ่ะ
นะ
ใช่
เจ๊นายกทำอะไรมั่งไงนายกทำอะไรมั่ง
อะไรนะ
ให้นายกทำอะไรมั่ง
ทำอะไรก็เห็นใจคนที่ว่าเขาไม่มีจะกินก่อนนะพวกที่ว่าต่ำเนี่ยขึ้นมาเลยไปอย่ามองคนรวยดิ
เออ เออ
ใช่ไหมล่ะอยาก
คือปัญหาตอนนี้รากหญ้าต้องการให้นายกช่วยอะไร
ของก็ประมาณหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ตั้งโรงทานอ่ะ
ตั้งโรงทานที่ไหน
ตั้งแบบข้าวสารที่นี่อ่ะ
อืมคือตั้งเป็นจุดศูนย์กลางเลยใช่ไหม
ใช่อยากที่ว่าเอาที่คนกินจนจนจริงๆเลยนะไม่ใช่ว่าเอาที่ว่าคนอย่างนั้นนะให้เขาที่ว่า
อ่า อ่า
ฟังแล้วเห็นแล้วฟังทุกวันทุกวันอ่ะที่เขาเข้ามาทักเข้ามาบอกอ่ะ
ลำบากจริงๆนะ อืม
ยอมอ่ะ
ยอม
ยอมเขาอ่ะ
ยอมลำบากใช่ไหม
อ่านในเฟซเองนะ